สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่งนะครับผมโด่งนะครับคราวนี้ผมมีหัวข้อที่น่าจะสะใจท่านผู้ชมนะครับขออนุญาตพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับในหัวข้อ ทำทำไมประกันชีวิตไร้สาระ นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับไร้สาระไหมครับก็ผมขอไม่ตอบแล้วกันเอาว่าอยู่ที่มุมมองนะครับถ้าท่านมองว่ามันไร้สาระมันก็คงจะไร้สาระแต่ถ้าท่านมองว่ามันมีประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ประกันชีวิตเป็นเรื่องไร้สาระหรือไม่นะครับผมถามนิดนึงนะครับ ท่านทำประกันรถทำไมครับ มันจะไร้สาระไหมครับ รถยนต์ประกันบ้าน ท่านทำทำไมครับ มันน่าจะเป็นเรื่องไร้สาระไหมรถยนต์ซ่อมได้ซ่อมได้ด้วยถ้าชนถูกไหมครับซ่อมได้ด้วยถ้าชนใช่ไหมฮะเออเปลี่ยนอะไรก็มีถูกไหมครับทำทำไมอะครับประกันรถแล้วเสียทิ้งด้วยถูกไหมครับไม่เกิดอะไรขึ้นก็จ่ายฟรีถูกไหมครับ นะฮะท่านทำทำไมผม ขอไม่ตอบนะครับนะฮะ แต่ผมอยากให้ข้อคิดว่านะครับ รถยนต์เป็นสิ่งที่ ซ่อมเปลี่ยนอะไรได้ตลอดเวลานะครับเป็นสิ่งไม่มีชีวิต แต่ส่วนประกันชีวิตคือชีวิตคือชีวิตของคนนะครับ คนเป็นผู้หาเงินมาซื้อรถด้วยซ้ำไปคนย่อมมีค่ามากกว่ารถยนต์ใช่หรือไม่ ถ้ามันใช่นะครับ ท่านสามารถทำประกันรถยนต์ได้แล้วทำไมไม่ทำประกันชีวิตตัวเองครับทั้งที่ตัวเอง เป็นชีวิตคุณค่าหรือชีวิตเนี่ยมันประเมินค่าเป็นเงินไม่ได้เลยนะมันมากมายมหาศาลกว่ารถยนต์หนึ่งคันต่อให้มันเป็นรถซุปเปอร์คาร์ด้วยซ้ำไป รถซุปเปอร์คาร์หรือรถยนต์ที่ท่านใช้อยู่มันจะไม่มีเกิดขึ้นเลยถ้าไม่เกิดจากชีวิตของคนที่หาเงินมามากพอเหน็ดเหนื่อยมามากพอที่เพื่อจะซื้อรถคันนั้นคันนั้นมาใช่หรือไม่แต่ท่านยังสามารถสละเงินประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันรถยนต์ที่เสียทิ้งให้กับรถยนต์คันนั้นถูกไหมครับท่านยังเสียได้เลยแล้วชีวิตของท่าน ชีวิตบุตรหลานชีวิตพ่อแม่ของท่าน ท่านคิดว่ามันมีคุณค่ามากพอหรือมากกว่ารถยนต์คันหนึ่งไหมครับ ผมก็ให้ข้อคิดไว้นะ ข้อนั้นคือข้อที่หนึ่งนะฮะส่วนข้อที่สองนะครับ ถ้าประกันชีวิตไร้สาระ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยมหาศาลมากมายใน ทั้งต่างประเทศและในประเทศไทย ส่วนใหญ่ ทำประกันชีวิตทั้งนั้นเลยครับ ผมถามว่าคนเหล่านั้นฉลาดน้อยเหรอครับ นะที่จะซื้อประกันชีวิตเอาไว้ เขาประสบความสำเร็จเขายังซื้อและซื้อไม่น้อยซื้อทุนประกันไม่น้อยกว่าสิบล้านบางคนทำทุนประกันเป็นร้อยล้านผมถามว่าคนเหล่านี้ฉลาดน้อยเหรอครับ ผมพูดตรงๆเนาะไม่โกรธนะใช่ไหมฮะ ทำไมเขายังซื้อครับแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือกำลังจะประสบความสำเร็จหรือเราเราท่านๆก็ตาม ประกันชีวิต มันจะไร้สาระไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จแล้ว น่าจะมีความจำเป็นน้อยกว่าด้วยซ้ำไปเพราะมีเงินมีทองมากมายเขายังทำประกันชีวิตเลยแล้วคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างคุณอย่างผมก็ได้นะหรือกำลังจะประสบความสำเร็จอย่างท่านอย่างผมหรือยังไม่ประสบความสำเร็จเลยอาจจะเป็นผู้แค่เริ่มต้นสร้างตัว ทำไมจะไม่ทำประกันชีวิตประกันชีวิตคุณสามารถ แม้กระทั่งประกันสุขภาพด้วยคุณสามารถเลือกซื้อในวงเงินที่คุณมีพอตามฐานะและความสามารถของแต่ละคน เมื่อคุณเติบโตร่ำรวยประสบความสำเร็จมากคุณคุณก็สามารถเพิ่มทุนประกันได้ไม่มีใครบังคับคุณนะครับหรืออย่างน้อยคุณจะเริ่มต้นที่ประกันอุบัติเหตุหลักพันต้นๆเพื่อเซฟเอาไว้ก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับว่าประกันชีวิต เป็นเรื่องที่ไร้สาระหรือไม่ ท่านเป็นผู้คิดครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์เลยครับกดไลค์เลยกดติดตามนะครับท่านจะได้สาระดีๆจากผมแบบ กงไปกงมานะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์ครับสวัสดีครับ